มา สูตรที่สามสูตรนี้เรียกว่าสูตรของ x bar ผิด หัวข้อสามนะสูตรนี้เรียกว่า x bar ผิด x bar ผิดคืออะไรเดี๋ยวว่ากันมาดูนี้ก่อน อ้าวสูตรมาใช้อย่างนี้ เอส ดี ที่ถูกกำลังสองเท่ากับ เอส ดี ที่ผิดกำลังสองลบด้วย x bar ที่ถูกลบ x bar ที่ผิดทั้งหมดกำลังสอง ฝากชุดสี่ไปด้วยพร้อมกันเลยก็ได้ ชุดสี่เป็นใช้ว่าแปรปรวนแบบเงาแล้วกัน สูตรเป็นงี้ เอส ดี กำลังสองเท่ากับ ซิกมา x กำลังสองส่วน n ลบ x bar กำลังสองอ่าโจทย์สองสูตรนี้ไว้ ไออันนี้เอาไว้ใช้ตอนที่ข้อมูลผิด จดไว้นะ ใช้ตอนข้อมูลผิดอันนี้ใช้ตอน x bar ผิด เสร็จแล้วบอก
นะครับ
ละ
สั้น เสร็จยังสั้น
เสร็จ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 
มา ข้อ สิบเจ็ด อ้าว บอกว่าในการสอบนักเรียนห้องหนึ่งมีหกสิบคนแปลว่า n คือหกสิบ คะแนนรวมทั้งหมดหนึ่งสามสองศูนย์แปลว่าซิกมา x คือคะแนนทุกคนรวมกันได้หนึ่งสามสองศูนย์ ความแปรปรวน เอส ดี เท่ากับหนึ่งร้อย บอกต่อถ้าสมมติว่านักเรียนสิบคน ได้ คนละสามสิบสองคะแนนถามว่าคะแนนของห้าสิบคนที่เหลือความแปรปรวนเป็นเท่าไหร่ นึกออกป่ะทันปะ
ไม่ทัน
เนี่ยมันบอกว่าหกสิบคนเนี่ยตัวรวมได้หนึ่งสามสองศูนย์
It's sixteen hours.
แปรปรวน เอส ดี หนึ่งร้อย แต่ถ้าเอาออกสิบคนเอาเด็กสิบคนออกโดยที่มันได้คะแนนคนละ สามสิบสองมันถามว่าไอ้ห้าสิบคนที่เหลือเนี่ยแปรปรวนเท่าไหร่ ทำไงดี คิดว่าอันนี้เป็นเรื่องอะไร คิดว่าเป็นเรื่องอะไร
ความแปรปรวนนะ
เรื่องนี้มันมีจำได้ป่ะมีสูตรสี่สูตรจำได้แปรปรวนอ่ะ อันแรกเลยคือตระกูล y เท่ากับ ax บวก b จำได้ไหม แล้วสูตรมันก็สามารถกระจายเป็น x bar ได้หรือว่า เอส ดี ได้ อันที่สองเรื่องรวมกลุ่ม มีสองกลุ่มรวมกัน อันที่สาม x bar ผิด อันที่สี่สูตรข้อมูลผิด คิดว่าเรื่องนี้เรื่องอะไร สิบเจ็ด อันนี้ ดูออกเปล่า ไอ n หกสิบคนเนี่ยถ้าแยกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งคือ ห้าสิบ กลุ่มที่สองคือกี่คน
เหรอ
ก็ห้าสิบ
เท่ากับสิบคน ถูกเปล่าหกสิบแบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งเอาไปห้าสิบ
สอง
กลุ่มหนึ่งเอาไป
คน
สิบ
สิบ
ดูต่ออันแรกบอกว่า คะแนนรวมกลุ่มนี้เท่าไหร่นะ อ๋อไม่ใช่ คะแนนรวมกลุ่มเต็มๆเลยอ่ะหนึ่งสามสองศูนย์
พันสามร้อยยี่สิบ
แปลว่ามี <coughs> x bar เท่าไหร่ x bar รวมเท่าไหร่
x bar รวมเหรอ
อืม x bar รวมเท่าไหร่ แทนค่าไป ซิกมา x เท่ากับ
สามสิบสองเหรอ
ซิกมามันหนึ่งสามสองศูนย์ n เท่าไหร่
เอ็นหกสิบ
หกสิบหารกันแปลว่า x bar ของหกสิบคนนี้เท่าไหร่ ยี่สิบสองผ่านเปล่า
ยี่สิบสอง
เอามาดูก่อนมันบอกว่าไอ้สิบคนเนี้ย สิบคนนี้คะแนนคนละสามสิบสอง แปลว่าไอ้สิบคนนี้ x bar เท่าไหร่
x bar สามสิบสองเหรอ
ฮะ สามสิบสองถูกเปล่างั้นทายดีว่า x bar สิบคนสามสอง x bar รวมยี่สิบสองไอ้ x bar ห้าสิบคนนี้คะแนนจะเท่ากันป่ะ x bar มันจะเท่ากันไหม
ไม่เท่า
ไม่เท่างั้นหาเลยงั้นหาเลยงั้นไอ้ห้าสิบคนนี้ x bar เท่าไหร่หาเป็นเปล่า หกสิบคนมีคะแนนรวมหนึ่งสามสองศูนย์ สิบคนนี้ออกไปคะแนนรวมกันเท่าไหร่
สามสิบสองเอ้ยสามร้อยยี่สิบเหรอ
สามร้อยยี่สิบ แปลว่ามีคะแนนเหลือเท่าไหร่อีกห้าสิบคน
คะแนนเหลืออีกพันหนึ่ง
อีกพันหนึ่ง แปลว่า x bar ของห้าสิบคนนี้เท่าไหร่
x bar ห้าสิบคนก็เท่ากับคนละ พันหนึ่งคนละยี่สิบคะแนน
ยี่สิบคะแนนดูออกยัง เรื่องนี้มันยังกลายเป็นเรื่องของรวมสองกลุ่มอยู่นะแต่ว่า x bar มันเท่าไม่เท่า
ไม่เท่า
ไม่เท่า
ไม่เท่า อ้าวมันให้ เอส ดี รวมมาด้วย เอส ดี รวมคือ ไม่ใช่ เอส ดี ต้องเป็น เอส ดี กำลังสอง เอส ดี กำลังสอง หนึ่งร้อย ถามหน่อย เอส ดี สิบคนนี้เท่าไหร่
สิบเหรอ
เท่าไหร่
ห้าร้อยเหรอ
ไม่ใช่ คำว่าความแปรปรวนไอ้เบี่ยงเบนมาตรฐานแปลว่าอะไร
อืม
จำได้ป่ะที่บอกว่าคะแนนอ่ะ ไอ้เรื่องนี้มันเรื่องการอะไร การอะไรจำได้เปล่า
อืมจำไม่จำไม่ได้
ใช้สูตรใช้สูตรก็ได้อะ ดูนะ สูตรแปรปรวนคือซิกมา xi ลบ x bar กำลังสองส่วน n x bar เท่าไหร่ x bar เท่าไหร่
x เท่ากับสามสิบสอง
สามสองคนแรกคะแนนเท่าไหร่
คนแรกคะแนนสามสิบเหรอ
คะแนนเท่าไหร่มันบอกว่ามีคะแนนคนละ
สามสิบสอง
ทุกคนแปลว่าคนแรกก็เป็นสามสิบสองลบด้วยสามสิบสองทั้งหมดกำลังสองนี่คนที่หนึ่งถูกป่ะ คนที่สองคะแนนเท่าไหร่
คนที่สองคะแนนก็สามสิบสองเหมือนกัน
สามสิบสองเดาเล่นๆ เอส ดี ข้อนี้เท่าไหร่
ศูนย์
ศูนย์เพราะคะแนนแม่งเท่ากันหมดเลยมันไม่มีการกระจายเลยแม้แต่น้อย
ศูนย์ ศูนย์
เอส ดี สิบคนเลยเท่ากับศูนย์
ศูนย์
ขอดูหน้ารวมก่อนถึงตรงนี้ใคร ไม่ทันมั่ง เข้าใจเปล่า
เข้าใจเข้าใจ
แบบไหนบอกด้วยพี่ใหญ่ทันเปล่า
พันครับ
ต่อโจทย์ข้อนี้ถาม เอส ดี ฝั่งห้าสิบคนนะเท่าไหร่ เอามาแล้วสูตรยาวๆเลย เอส ดี รวม ไม่ใช่ เอส ดี แปรปรวนรวมเท่ากับ เอส ดี หนึ่งกำลังสอง เอ็น หนึ่งบวก เอส ดี สองกำลังสอง เอ็น สองบวก x bar หนึ่งลบ x bar รวม หนึ่งด้วยกำลังสองบวก เอ็น สอง x bar สองลบ x bar รวมทั้งหมดกำลังสองพูดยังเหนื่อยเลยหรอกแม่งวันนี้อ้าวเป็น เอ็น หนึ่งบวก เอ็น สองทันไม่ทัน ได้ใช้แล้วรวมสองกลุ่มแบบ x bar ไม่เท่ากัน ทันเปล่า แต่ข้อนี้โจทย์ถาม เอส ดี หนึ่งกำลังสองเท่าไหร่นะถูกไหม เอาแทนค่า เอส ดี รวมกำลังสองมีค่าเท่ากับ
เอส ดี รวม ศูนย์นี่เหรอ
กล่อง กล่องรวมอยู่นี่นะกล่องที่มันรวมกันนะอยู่ตรงกลางนะเนี่ยรวมกันหกสิบคนเนี่ย
ร้อยเหรอ
ร้อย เอส ดี หนึ่งกำลังสองเท่าไหร่
ร้อย
ไม่รู้ เอส ดี หนึ่งกำลังสองมันให้เราหานี่ไงของห้าสิบคนน่ะ
อ๋อ
ถูกเปล่าเป็น เอส ดี หนึ่งกำลังสอง เอ็น หนึ่งกี่คน N กลุ่มแรกกี่คน
ห้าสิบ
ห้าสิบ เอส ดี สองเท่าไหร่
เออ S หนึ่งสองเท่าไหร่
เอส ดี สองคือกลุ่มสิบคนกลุ่มสิบคน เอส ดี เท่าไหร่
สามสิบ เอส ดีศูนย์
ศูนย์
ศูนย์ บวก เอ็น หนึ่ง เอ็น หนึ่ง เท่าไหร่
สิบ
เอ็นหนึ่ง
สิบ
อ๋อ เอ หนึ่งห้าสิบ
ห้าสิบ x bar หนึ่งเท่าไหร่
บาร์หนึ่ง
เอ็กมาหนึ่ง ยี่สิบ
ยี่สิบ x bar รวมเท่าไหร่
เออ
เอ็กบาร์รวม
สามสอง
x bar รวมอยู่นี่
เอ้ย ยี่ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง ลบการจับกำลังสองบวก n สองเท่าไหร่
สิบ
บวก
สิบ x bar สองเท่าไหร่
อ๋อ เออ สามสอง
สามสองลบ x bar รวมเท่าไหร่
ลบเอ็ก
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองทั้งหมดกำลังสองส่วน n หนึ่งบวก n สองเท่าไหร่
ห้าสิบบวก สิบ
เป็น หกสิบ
หกสิบ
เอาเริ่มตัดได้ตัด อันนี้ลบกันได้ สิบกำลังสอง อ้าวกลายเป็นหนึ่งร้อย เอาหกขึ้นไปคูณเลยนะกลายเป็นหกร้อย เท่ากับ เอส ดี กำลังสองมีห้าคูณอยู่ บวกด้วยห้าคูณกับสอง สองกำลังสองได้สี่บวกกับ สิบกำลังสองเอาห้าตัดได้ร้อยยี่สิบเท่ากับนี้ตัดทิ้งตัดทิ้งเป็น เอส ดี กำลังสองอันนี้ได้บวกสี่เอาห้าตัดตัวนี้ เหลือสองบวกด้วย ยี่สิบย้ายไปลบเพราะฉะนั้น เอส ดี กำลังสองเท่ากับร้อยยี่สิบลบ